มาครับมือนี่ ซอยจุครับเนื้อสดๆหมูเนื้อสันงาม มาเด้อมือนี่ ฉลองออกพรรษา เดี๋ยว ซอยครับเราเขาขึ้นเคียง นี่เพียเนาะเพียก็บี
แม่น
กำลังอีต้ม ต้มเห็ดเจียวให้ครับ อะไรเออปัด ต้มบีใส่
ก็เลยสิ พวกคุกตักเนี่ย
ห่วย
ไปเก็บข้าวโพดไปเห็น
อ่าใส่ต้มไปนะครับมันนี่เอาไปต้ม มีลูกเต๋าลูกเต๋า ลูกเต๋าครับลูกเต๋าเบิ่งลูกเต๋า อีอ่ะพอดีคำ
เอ๊ะจะนอนถึงเลย
อืม
มีกุ๊กป่ะ
ครบ
ลูกเต๋าลูกเต๋าปะ
ทางพูด ทางพูด
ที่ลูกเต๋านะ เอ้ย เดี๋ยวตับตับตับงามงาม บ่เป็นตับงัวนะตับควายบ่ปะ เนื้อควายบ่ไหน
เขาถามงัวเนาะ
หึ
ถามงัวมาตับกล้วยยังไงเนี่ย
แม่นบ่ ตับก็สี
ต้นหัวตะกับเนี่ย เข้ามันเจ้ะ
ครับ
อยู่เด็กได้แท้เนี่ยมันน้ำอ่ะ
ได้ตัวเมียมาเฝ้า โอ้ตับสดๆเลยครับ อืมมีซิมึงจะบาด จับอย่างหนึ่งหึ
มันมีอ่ะ
มีนะจับเนื้อ อืม หวานหวานหวาน
คนมีอุบลก็ศรีสะเกษอย่างเดียว อืมภาคกลางกับมีสองจังหวัด ยี่ภาคเหนือกี่จังหวัดมั้ง
คนเจียววันนี้ครับคน
ประมาณเขาเรียกในผ้าพี่
เราเลี้ยงขายโลถึงนะ
เจียวคนเจียว
โลกี่บาทวะ
เหมือนกาส่งแป้งพี่ผมบอก
ที่หมูหมูชาวบ้านเขาเลี้ยงเขาซื้อบนเครื่องไก่ให้อย่างกินได้เลย โล
โอ
โล้
ข้าวคั่ว
ห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย
ทอดเนียนขึ้นง่าย
ชูรส
ซอยจุ
ปลูกหน่อยเดียวเราแพ้จะเร็วอ่ะอย่างนั้น
ซอยจุ
อ๋อเอามา
ละ
ไม่แพ้ไม่เราเอาขี้ควายลง
ของเสียบ
ให้มะนาวปะ
มีควายลงข้างหน้า
บอครับ
เนี่ยผมจะผมจะสั่งไอ้ตัวนี้นะเหมือนตีนะกระชังบก
อืมครับผม
เจียวของผมซิมเบิ่งยาบาทนั่นน่ะ
แล้วเขาเลี้ยงไหนเลย
ใส่เบิ้งใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
ใส่ข้าวคั่วแล้ว
ใส่แล้วครับ
มา
ไงใครอยู่ได้ไปให้แค่น่ะ
ไหลมาไหลมา เงินลูกน้องนะแม่
อืม
รับแล้ว เฮ็ดเนาะ
มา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 ครับมา
มาออมเมีย
โอ
บูด้ ตักออมมาตักเอาตอนกบเจ้าหน่อยเลยตักตอนผัก
แผ่นนี่นะครับบิ๊กโฟเลยบิ๊กโฟเลย
ตักไม่กัน
ไม่แม่พ่อ
เนี่ย
เอาถ้วยมาตักไว้
ตับใสๆเลย
คนมากินกบตักมาหาตัว
โอ้ยคนไทยแห่จริงๆแล้วครับโอ้ ฉลองออกพรรษา ซอยจุ อืม
ขึ้นเอาเนี่ยสั่นในไปให้
อืม
ของนี้กระติกเยอะลูก
อืม
เอาจานขาวนะก่อน ใส่เขา
โอ้มาตรฐานมาตรฐาน
เนี่ยไหลแน่มาไหลมา นี่สี่ทุ่มว่าจะตีสี่เหมือนเนี่ย
มาเลยครับเด้อจวดจวด เนี่ยใส่ดี ซอยจุซอยจุนี่คือแหละครับคือซอยจุ
เฮ็ดเนาะ
มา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 ครับมา
มาออมเมีย
บูด
โอ้
ตักออมมาตักเอาตอนกบเจ้าหน่อยเลยตักตอนผัก
แผ่นนี่นะครับบิ๊กโฟเลยบิ๊กโฟเลย
ตักไม่กัน
ไม่แม่พ่อ
เนี่ย
เอาถ้วยมาตักไว้
ตับใสๆเลย
คนมากินกบตักมาหาตัว
โอ้ยคนไทยแห่จริงๆแล้วครับโอ้ ฉลองออกพรรษา ซอยจุ อืม
ขึ้นเอาเนี่ยสั่นในไปให้
อืม
ของนี้กระติกเยอะลูก
อืม
เอาจานขาวนะก่อน ใส่เขา
โอ้มาตรฐานมาตรฐาน
เนี่ยไหลแน่มาไหลมา นี่สี่ทุ่มว่าจะตีสี่เหมือนเนี่ย
มาเลยครับเด้อจวดจวด เนี่ยใส่ดี ซอยจุซอยจุนี่คือแหละครับคือซอยจุ